เจาะประวัติซ้ายดารา ตะวันฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิม บทที่ 1 จตุคามเพชรรุ่งเรือง เจ้ากันหรือตะวันฉาย ชื่อจริง ณรงค์ศักดิ์แก้วมาลา เกิดเมื่อวันที่ 7 เมษายน ปี 2542 โดยพื้นเพของเจ้ากัน ถือว่าเติบโตในครอบครัวที่มีฐานะ เพราะว่าพ่อของเขาเป็นนักธุรกิจใหญ่ในจังหวัดชลบุรี ทำธุรกิจท่องเที่ยวในเกาะล้าน มีเรือข้ามฝั่งหลายสิบลำ ทั้งเรือโดยสารขนาดใหญ่ สปีดโบ๊ท เจ็ตสกี หรือแม้แต่เรือกล้วย นอกจากนี้ยังมีร้านอาหารในเกาะล้านไว้บริการนักท่องเที่ยวด้วย อย่างไรก็ตาม ครอบครัวของเจ้ากันกลับต้องพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลย เมื่อวิกฤตต้มยำกุ้งทำให้ครอบครัวของพวกเขาได้รับผลกระทบอย่างหนักจนต้องปิดตัวลง มิหนำซ้ำยังต้องขายทรัพย์สินมีค่าหลายอย่าง จนแทบไม่เหลืออะไรเลย ด้วยความที่เจ้ากันเป็นคนที่ชื่นชอบการต่อสู้ และชอบกีฬามวยไทยเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว พอได้เห็นการชกมวยของพวกนักมวย ในเวทีเทพประสิทธิ์ที่พัทยา ระหว่างไปไหนมาไหนกับครอบครัว สุดท้ายเจ้าตัวก็เลยขอให้พ่อพาไปฝึกมวยบ้าง โดยเริ่มจากการซ้อมที่ค่ายเพชรรุ่งเรือง ซึ่งเป็นค่ายมวยใกล้บ้านก่อน หลังจากหัดมวยมาได้ระยะหนึ่ง เจ้ากันก็ได้มีโอกาสขึ้นชกโชว์ฝีมือที่บาร์แห่งหนึ่งในพัทยา โดยใช้ชื่อว่าจตุคามเพชรรุ่งเรือง ซึ่งผลที่ออกมาก็กลายเป็นจตุคาม สามารถเอาชนะน็อกคู่ชกไปได้ในเวลาเพียงแค่ยกเดียวเท่านั้น และได้รับเงินค่าตอบแทนทั้งหมดมาถึง 800 บาทเลยทีเดียว นับตั้งแต่ออกวาดลวดลายในไฟนั้น จตุคามก็มุ่งมั่นพัฒนาฝีมืออย่างต่อเนื่อง เก็บชัยชนะในเขตภาคตะวันออกจนไร้คู่ชก จึงได้โอกาสเข้ามาชกที่เวทีมาตรฐานในกรุงเทพ ขณะที่มีอายุได้เพียงแค่ 14 ปีเท่านั้น โดยไฟต์เด็ดๆของเจ้าตัวในช่วงนี้ ที่หลายๆคนจดจำกันได้ดี ก็น่าจะเป็นการเจอกับกิ่งซางเล็กต่อหลักสองยอดมวยเด็กค่าตัวเรือนแสนที่เวทีราชดำเนิน เพราะถึงทั้งคู่จะเป็นแค่มวยเด็กๆ แต่กลับมีการวางเดิมพันกันสูงถึง 600,000 บาทเลยทีเดียว ซึ่งผลสุดท้ายแล้วก็กลายเป็นกิ่งซางเล็กที่ใช้ความแข็งแกร่งทนทานบดบี้เอาชนะคะแนนจตุคามไปได้ ทว่าสิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือ การที่เสี่ยแขก สมชายเทศรุ่งเรืองแห่งค่าย PK แสนชัยมวยไทยยิม เป็นคนมอบอัดฉีดทองคำ1 บาทให้กับกิ่งซางเล็ก โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าในเวลาต่อมา เจ้าหนูจตุคามนั้นจะได้กลายมาเป็นมวยเอกประจำค่ายของเขา